สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมกับที่ดินแปลง 120 ตารางวา 198,000 บาท ที่ตำบลดงบัง อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี น้ำไฟหน้าแปลงอย่างนี้เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันเลย ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยจะเหมาะกับการทำบ้านสวน ภายในแปลงเนี่ยจะมีต้นไม้ภายในแปลงไม่ว่าจะเป็นต้นยางนา ต้นไผ่และอื่นๆนะฮะเนี่ยฮะ อย่างนี้เลย จะเป็นต้นไผ่ ซึ่งก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะฮะ แล้วก็ตอนนี้เรามีเพื่อนบ้านมาแล้ว ซึ่งส่วนมากก็มาจากกรุงเทพมหานคร ก็เดี๋ยวเขาจะมาทำบ้านสวนกันนะฮะสำหรับที่ดินแปลงนี้เนี่ยหลักหมุดหลักเขตเนี่ยชัดเจนครบ4ด้าน เพราะว่าเราเพิ่งมีการรังวัดไป ก็เดี๋ยวมาเดินชมพร้อมกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นยางนานะครับ จะเป็นต้นยางนา หลักหมุดด้านหน้าเนี่ยจะเริ่มจากตรงเสาสีแดง หันกล้องไป จะเริ่มจากตรงเสาสีแดงนะครับ ไปถึงรั้วปลายที่ดินตรงนั้น เลยเสาไฟเราไปอีก ในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ยเรามีการล้อมรั้วให้แล้วสองด้านนะฮะ ก็เป็นเพื่อนบ้านเข้ามาล้อมเอาไว้ ก็คือเป็นด้านหลังกับทางด้านข้างฝั่งซ้ายมือของเราครับ เพื่อนบ้านส่วนมากเนี่ยเขาก็มาจากกรุงเทพจะมาทำบ้านสวนกัน ดังนั้นบรรยากาศเนี่ยเราก็กล้า confirm โดยลูกค้าของเราก่อนหน้าได้เลยว่าจะเป็นบรรยากาศที่เหมาะกับการทำบ้านสวน บรรยากาศดีครับ แล้วข้อดีของที่ดินแปลงนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยหันหน้าลงทิศใต้หันหลังขึ้นทิศเหนือนะครับถนนเนี่ยจะติดกับทางทิศใต้หันหลังขึ้นทิศเหนือ ดังนั้นที่เวลาตอนเช้าที่พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นจากด้านนี้แล้วก็ไปตกทางด้านทิศตะวันตกซึ่งเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นจากทางด้านทิศตะวันออกไปตกทิศตะวันตกเนี่ยมันก็จะเข้ากับตัวฝั่งข้างบ้านของทางลูกค้าในกรณีที่มาสร้างบ้านพักต่างอากาศ ซึ่งข้อดีของที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นการที่เวลาเราทำบ้านเนี่ยมันจะไม่ร้อนจะไม่ร้อนเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยตกแล้วขึ้นทางทิศข้างบ้านของเราสองข้อดีก็คือตามหลักฮวงจุ้ยเรานะครับ เราเชื่อว่าที่ดินที่หันหน้าไปลงทิศใต้หันหลังขึ้นทิศเหนือเนี่ยฮวงจุ้ยดี อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ต้นไม้ที่อยู่ในแปลงที่ดินแล้วก็รอบข้างแปลงที่ดินนะครับ ทางผมก็จะให้ดูบรรยากาศชัดๆเพิ่มเติม น้ำไฟหน้าแปลงแล้วในกรณีมาทำบ้านอยู่อาศัยบ้านสวนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือไม่ต้องขอขยายเขต เพราะเรามีน้ำมีไฟให้อยู่แล้วนะครับ ชมกันชัดๆเลยเดี๋ยวผมจะพาไปชมกับ ตรงถนนด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่มีคำถามอาจจะมีคำถามนะครับว่าเอ๊ะแล้วตอนเนี้ยทำไมยังไม่เห็นเพื่อนบ้านเลยหรืออะไรเลยอย่างนี้คือเราต้องแจ้งก่อนนะครับว่าเนี่ยครับ ในเนี้ยเดินเข้าไปเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านซึ่งเขาก็มาอยู่เป็นวัยเกษียณเป็นอาจารย์ เป็นทนายซึ่งเขาก็อยู่ด้านในเนี่ยครับ เขาก็อยู่ด้านในนี้ก็มีการเขาก็มีการเดินไฟอะไรไปก่อนหน้าเราแล้ว ในส่วนของอินเทอร์เน็ตสายอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับ ขึ้นดูขึ้นไปเลย เนี่ยนะครับก็จะเป็นสายไฟสายอินเทอร์เน็ตคือพร้อมครบ แล้วก็ในส่วนของถนนคอนกรีตเนี่ยก็ไม่ได้ห่างจากที่เราไปเยอะเดี๋ยวเดินตามมาดูพร้อมกันเลยครับ นี่นะครับตามแนวเสาไฟเนี่ยตามแนวถนนนี่ไปเลย ตรงเข้าไปอีกระยะทางประมาณ 40-60 เมตร ก็จะเจอถนนคอนกรีตซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้าลูกค้ามาทำบ้านหรือมาที่พักอาศัยเนี่ย เราก็ทำเรื่องขอขยายถนนคอนกรีตเดี๋ยวเขาก็มาของเขาเองเรื่อยๆ นะฮะแล้ว ทางจากตรงแปลงนี้นะครับตรงไปอีกระยะทางเพียง150 เมตรเนี่ย ก็จะเป็น ถนนลาดยาง งั้นเลย แล้วก็ด้านหลังนี่ด้านหลังแปลงที่ดินนะครับเนี่ย ที่ว่าเป็นคนกรุงเทพซึ่งเขามาซื้อไปก่อนหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวประมาณสัก กรกฎาหรือสิงหาเนี่ยเขาก็จะมาทำบ้านพักต่างอาศัยละ บ้านพักต่างอากาศบ้านพักอยู่อาศัยขออภัยนะฮะ เดินมาชม ก็ที่เนี่ยไม่ถึงกับเปลี่ยวแล้วก็ไม่ใกล้ไม่ไกล ชุมชน ก็ไม่ถึงกับวุ่นวายแล้วก็ไม่เปลี่ยวนะฮะ คือพร้อมครบสำหรับการอยู่อาศัยแล้วก็ ลูกค้าบางท่านอาจจะมีคำถามแล้ว พวกสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นตลาดร้านค้า หรือถนนใหญ่เนี่ยมันห่างไปประมาณเท่าไหร่ เราต้องแจ้งก่อนเลยว่าที่แปลงเนี่ยลงมาจากถนนสุวรรณศรถนนใหญ่สุวรรณศรเส้น33นะครับ ลงมาเพียง5 กิโลเมตร และในส่วนของเซเว่นตลาดCJ ก็อยู่ติดถนนใหญ่ซึ่งก็ห่างไป5 กิโล และในส่วนของบางคนอาจจะว่าเอาถ้าฉันมาอยู่แล้วลูกฉันจะไปเรียนที่ไหนหรือถ้าฉันเกิดป่วยตอนกลางคืน ลูกจะไปเข้าโรงพยาบาลหรืออะไรที่ไหนก็ไม่ต้องห่วง โรงเรียนห่างไปแค่2 กิโลโรงเรียนวัดบ้านโนนและก็อนามัยบ้านโนน ดังนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีหรือ บางท่านอาจจะถามว่าแล้วแหล่งงานถ้าฉันมาอยู่เนี่ยจะไปทำงานที่ไหนอะไรไงก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ย ห่างจาก นิคม304อยู่ประมาณ14 กิโล แหล่งงานมีครับ ดังนั้นถ้ากล่าวถึงอนาคตโดยภาพรวมความเจริญของพื้นที่หรือการอยู่อาศัยหรืออะไรเนี่ย ผมว่าแปลงนี้พร้อมแปลงนี้ครบ พร้อมครบจบในที่เดียวได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินชมหลักหมุดกันสักหน่อยจากด้านหน้าเมื่อกี้ เราถ่ายกันในแปลงอาจจะเห็นไม่ชัดเจนนะครับ อันนี้จะเป็น หลักหมุดถ้าเราหันหน้าเข้าที่เนี่ยนะฮะ อันนี้จะเป็นหลักหมุดทางซ้ายมือหลักหมุดทางขวามือจะอยู่ตรงนี้เลยครับเดี๋ยวเดินตามมา หลักหมุดทางขวามือจะเป็นเสาสีแดง ด้านหลัง ที่เนี่ยจะหน้ากว้างอยู่ประมาณ22 เมตรส่วนด้านหลังเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ10 กว่าเมตรคือด้านหน้าเนี่ยจะกว้างแต่ด้านหลังเขาจะลดระยะลงไปหน่อยในกรณีที่เราสร้างบ้านเราอาจจะทำบ้าน ติดตรงนี้ทำบ้านตรงนี้ด้านหลังเราก็อาจจะทำเป็นสวน อันนี้ก็เป็นถนนสาธารณะนะครับคือติดโฉนดเนี่ยโฉนดเราจะขึ้นไว้เลยว่าเป็นโฉนด ติดถนนทางสาธารณะ ก็กล่าวกันมาต้องเยอะแล้วงั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมภาพมุมสูงว่าที่ดินเนี่ยห่างจากถนนคอนกรีตถนนลาดยางหรือมีเพื่อนบ้านอะไรยังไงเท่าไหร่ก็เดี๋ยวมาชมภาพมุมสูงกันเลยครับโอเค ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวที่ดินในวันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ภายในคลิปโฉนดเนี่ยก็เป็นโฉนดคุดแดง ที่พร้อมโอน วันมาดูถ้าสมมุติถูกใจก็สามารถไปโอนกันได้เลย ครบศพจบเสร็จภายในวันเดียวนะครับ เบอร์ผมจะฝากไว้ใต้คลิปหรือเดี๋ยวฝากไว้เลย เบอร์ผมนะครับ 098 361 9789 ครับ โทรมาได้ระยะเวลา 9 โมงถึง 4 ทุ่ม หรือหากท่านใดไม่สะดวกที่จะเป็นการโทรในระยะเวลาดังกล่าว ก็สามารถแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับไลน์ผมจะเป็นไลน์บริษัท The Emperor Development ทักไลน์และทิ้งข้อความเอาไว้แล้วเดี๋ยวผมจะไปตอบ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจแวะมาชมได้ตลอด ในกรณีนัดชมเนี่ยนัดล่วงหน้าก่อน 1 วัน ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิป ท่านใดสนใจก็เอาไว้พบกันครับ ขอบคุณครับ